สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะ หลักหน่วยบน วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลที่หนึ่ง ใช้หลักแสนนะคะ แล้วก็หลักสิบ ใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ ใช้หลักสิบคูณสาม สี่นะคะ หลักแสน บวกสี่หลักสิบนะคะ บวกสี่คูณสามได้สิบสอง บวกตามด้วยสี่คงที่นะคะ สี่บวกสี่นะคะเป็นแปด แปดบวกสองนะคะเป็นสิบ สิบบวกสี่นะคะเป็นสิบสี่ เลขเด่นตัวแรกนะคะคือสี่ สี่บวกสามนะคะได้เจ็ด เลขที่ออกนะคะ แปดหกเจ็ด เข้าที่เจ็ดนะคะ หลักหน่วย ต่อมานะคะ ศูนย์ บวกนะคะ หก บวกสองคูณสามนะคะ ได้หก บวกตามด้วยสี่คงที่นะคะ ศูนย์นะคะ บวกหก บวกหกเป็นสิบสอง บวกสี่นะคะ เป็นสิบหก หกบวกสามนะคะ ได้เก้า เลขที่ออกนะคะ หก ศูนย์หกนะคะ ต่อมานะคะ หนึ่งนะคะ หลักแสน บวก ศูนย์หลักสิบนะคะ บวกเก้าคูณสามนะคะ ได้ ยี่สิบเจ็ด บวกตามด้วยสี่นะคะ คงที่ ศูนย์ หนึ่งนะคะ บวกศูนย์ เป็นหนึ่ง บวกเจ็ด เป็นแปด แปดบวกสี่นะคะ เป็นสิบสอง เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือสอง สองบวกสามนะคะ ได้ห้า เลขที่ออกนะคะ หก หก สอง เข้าที่สองนะคะ หลักหน่วย งวดที่ผ่านมานะคะ แอดลงสูตรหลักหน่วยบนนะคะ เพียงแค่ สูตรเดียวนะคะ สูตรเก่าแล้วก็ งวดที่ผ่านมานะคะ สูตรเก่าก็คือหลุดนะคะ งวดถัดมานะคะ หกหลักแสน บวก หกหลักสิบนะคะ บวก สามคูณสามได้เก้า บวกตามด้วยสี่นะคะ คงที่ หกบวกหกเป็นสิบสองนะคะ บวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสี่นะคะ เป็นยี่สิบห้า เลขเด่นตัวแรกคือห้านะคะ ห้าบวกสามได้แปด เลขที่ออกนะคะ หก หก ห้า นะคะ เข้าที่ห้านะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ เจ็ด หลักแสนนะคะ บวกหก หลักสิบ บวกหลักสิบล่างคูณสามนะคะ ห้าคูณสามได้ สิบห้านะคะ บวกตามด้วยสี่ คงที่ เจ็ดนะคะ บวกหก เป็นสิบสาม สิบสามบวกห้านะคะ เป็นสิบแปด สิบแปดนะคะ บวกสี่เป็นยี่สิบสอง เลขเด่นตัวแรกคือสองนะคะ สองบวกสามนะคะ ได้ห้า เลขที่ออกนะคะ เก้า หก สองนะคะ เข้าที่สองนะคะ หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ สี่นะคะ หลักแสน บวก หกหลักสิบนะคะ บวกศูนย์คูณสามได้ ศูนย์ บวกตามด้วยสี่นะคะ คงที่ หกบวก สี่บวกหกนะคะ เป็นสิบ บวกศูนย์บวกสี่นะคะ เป็นสิบสี่ เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือสี่ สี่บวกสามนะคะ ได้ เจ็ดนะคะ เลขที่ออกนะคะ ศูนย์ สี่ สี่นะคะ เข้าที่สี่นะคะ หลักหน่วย งวดต่อมานะคะ งวดวันที่สิบหกนะคะ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ดนะคะ ห้าหลักแสน บวกนะคะ สี่หลักสิบ บวกสามคูณสามนะคะ ได้เก้า บวกตามด้วยสี่นะคะ คงที่ ห้าบวกสี่นะคะ เป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสี่นะคะ เป็นยี่สิบสอง เลขเด่นตัวแรก คือสองนะคะ สองบวกสามได้ ห้านะคะ คลิปนี้นะคะ เลขเด่นนะคะ หลักหน่วยบนสูตรใหม่นะคะ สูตรนี้เดินหลักหน่วย เลขเด่นที่ได้ก็คือสองแล้วก็ ห้านะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ